านช่างยุทธเมืองเลยโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้นะครับ มีอุบัติเหตุนิดนึงนะครับคือ กล่อง solar charger นะครับ ที่ทางบริษัทนะครับ อาจจะมีอุบัติเหตุนิดนึงนะครับ คิว ซี test ไม่ test นะครับ ตอนนี้ไม่ test นะครับ เราก็ได้มาทำการเปลี่ยนให้ พ่อกับแม่แกนะครับ ก็คือติดปัญหาวันต่อวันนะพ่อเนาะไม่ใช้งานก็คือติดปัญหาอยู่ที่กล่อง solar charger ครับ อันนี้คือรับประกันของเราครับ มาเปลี่ยนให้ฟรีแน่นอนครับไกลแค่ไหนเราก็มาครับ แล้ววันนี้นะครับพอดีมีชุดเสริมนะครับ ทางคุณพี่นะครับ คุณพี่ที่อยู่ ต่างประเทศนะครับเกาหลีเรานะครับเกาหลีใต้เรานะครับ แกว่ามาแล้วไงก็จัดพัดลมมาให้หน่อยนะครับ เป็นพัดลม ดี ซี นะครับแฝงอยู่ตรงนี้ครับ เป็นยี่ห้อของมุลเลอร์นะครับ มีสองตัวนะครับ แกบอกให้ติดตั้งให้หน่อยครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นที่พ่อแพนไว้ว่าอยากให้ติดไว้ให้หน่อยนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยคือความติดตั้งนะครับ ตัวละเจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับสองตัวพันสี่นะครับ อ่าคอนเซ็ปต์ของเรานะครับใช้ได้หมดเลยครับ ใช้ทั้งไฟบ้านนะครับ พัดลมนะครับ ทั้งนู่นไลโวนะครับกำลังดูดน้ำจากคลองมาใส่สระบึ้มๆอยู่นะครับ เป็นไงบ้างพ่อโอเคไหม โอเคเนาะ
โอเค
เรื่อง maintenance นะครับ
ใครนี้ที่ไรให้กูเลย
ไว้วางใจเราครับ คือเราไม่ทิ้งลูกค้าครับ ติด เรียบร้อยมีประกันหนึ่งปี ผมมาเปลี่ยนให้ฟรีครับ บอกคำเดียวกิ้งก้างมาเลยครับ เรามาติดตั้งให้ฟรีครับน็อตตัวเดียวก็ห้ามแตะของผมนะครับ ผมจะมาเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ ยังไงฝากติดตามนะครับช่างยุทธเมืองเลยโซลาร์เซลล์นะครับศูนย์หกห้า สองเจ็ดหก สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ มั่นใจได้ครับในชื่อช่างคนนี้
จะเจี๊ยบเลัยเจี๊ยบชิดเล่งเลย
ขอบคุณคร บ
ดูเอง
แม่นบ่
เอออืม
ดีไหมแม่
โอ้นี่นะโอ้ โอ้
นี่ นี่นะแฟนแฟนแต่
เออสว่างใสเออโอ้อยู่ทิวทัศน์ดีเนี่ย